ตะวันตอนนี้ก็ หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้ 28 มีนาคม 2567 คุณสมหมายตัวตุลานนท์พ่อของทานตะวันไปยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวตะวันและแฟรงค์ที่ศาลอาญารัชดาเวลา 10 โมงเช้านะครับหลังจากอาการตะวันทรุดหนักลงเสี่ยงอันตรายถึงแก่ชีวิตนะครับ โอกาสที่ทานตะวันจะเสียชีวิตนั้นมากขึ้นทุกขณะจากการขาดแมกนีเซียมและสารอาหารต่างๆปรากฏว่าเหมือนเดิมนะครับศาลยังไม่ยอมให้มีการปล่อยตัวชั่วคราวหรือให้มีการประกัน ทานตะวันตัวตุลานนท์นะครับเมื่อวานนี้คุณยิ่งชีพไอลอก็โพสต์ Facebook ย้ำนะครับว่าตะวันไม่ได้โดนคดี 112 นะครับตะวันข้อเท็จจริงคือทะเลาะกับตำรวจนะครับแต่ตอนนี้ตะวันกำลังกลายเป็นจำเลยสังคมจนตะวันตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วนอกจากชีวิตตัวเองที่กำลังเดิมพันให้สังคมเห็นนะครับขณะเดียวกันอีกเรื่องนึงครับคุณไม้พานุพงศ์นะครับแกนนำม็อบราษฎรหนึ่งในเยาวชนที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญของการเรียกร้องประชาธิปไตยในปี 2563 นะครับวันนี้โดนออกหมายจับไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณไม้พานุพงศ์เบี้ยวไม่ไปนัดฟังคำพิพากษานะครับมีการโดนออกหมายจับไปนะครับซึ่งต้องดูต่อไปว่าสรุปแล้วเรื่องนี้ตอนจบคุณไม้พานุพงศ์จะมีชะตากรรมอย่างไรยังไม่มีใครทราบนะครับว่าเกิดอะไรที่ทำให้คุณไม้พานุพงศ์นั้นไม่ยอมไปฟังคำพิพากษานะครับเป็นพฤติกรรมคล้ายๆกับคุณยิ่งลักษณ์นะครับซึ่งตอนนั้นคดีจำนำข้าวก็ไม่ไปฟังคำพิพากษาเพราะฉะนั้น เวลาคนไม่ไปฟังคำพิพากษามักจะต้องมีเหตุอาจจะเป็นเหตุของความเจ็บไข้ได้ป่วยไหมก็เป็นไปได้หรืออาจจะเป็นเหตุจากความกังวลผลของคดีคล้ายๆกับคุณยิ่งลักษณ์ที่ไม่ยอมไปฟังคำพิพากษาก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะครับนี่คือไม้พานุพงศ์ซึ่งตอนนี้ถูกศาลออกหมายจับไปส่วนอีกคนหนึ่งซึ่งเคยเป็นนักโทษการเมืองนะครับไม่เป็นนักโทษนะครับแต่ว่าโดนคดีการเมืองจักรภพเพ็ญแข อดีตรัฐมนตรีของพรรคพลังประชาชนพรรคซึ่งฝ่ายคุณทักษิณตั้งขึ้นมาหลังรัฐประหารปี 49 ไทยรักไทยโดนยุบเกิดการตั้งพลังประชาชนขึ้นมานะครับคุณจักรภพเคยเป็นรัฐมนตรีหลังจากนั้นโดนคดี 112 ซึ่งตอนนี้ศาลไม่อัยการไม่สั่งฟ้องนะครับแต่คุณจักรภพหลังยึดอำนาจปี 57 ก็ไม่ยอมไปรายงานตัวแล้วก็ลี้ภัยไปใช้ชีวิตต่างแดนอยู่เป็นเวลานานหลังจากประกาศกลับมายังประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับเข้ามาถึงแผ่นดินไทยปุ๊บมีการก้มกราบพระบรมฉายาลักษณ์คล้ายๆกับสิ่งที่คุณทักษิณเคยทำวันกลับประเทศไทยนะครับแล้วก็ประกาศว่าจากนี้จะกลับมารับใช้แผ่นดินนะครับยังไม่มีใครรู้ว่าคำว่ากลับมารับใช้แผ่นดินของคุณจักรภพเพ็ญแขวันนี้หมายถึงอะไรนักข่าวถามว่าได้คุยกับคุณทักษิณไหมคุณจักรภพบอกไม่ได้คุยนะครับแต่มีความเชื่อเรื่องการกลับมารับใช้แผ่นดินร่วมกันนะครับคำตอบของการรับใช้แผ่นดินในมุมคุณจักรภพจะเป็นอย่างไรคงต้องติดตามดูกันต่อไปเป็นคำพูดคล้ายๆกับคุณทักษิณนะครับที่บอกว่ากลับมาเมืองไทยครั้งนี้คือการกลับมารับใช้แผ่นดินนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มีความเคลื่อนไหวของคดีการเมืองหลายเรื่องนะครับตะวันเยาวชนที่โดนคดีต่างๆนั้นไม่ได้รับการประกันนะครับส่วน คุณจักรภพเพ็ญแขซึ่งเคยโดนคดี 2นะครับศาลไม่สั่งฟ้องนะครับเคยโดนข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรนะครับตอนนี้ก็กลับมาในเมืองไทยขณะที่คนรุ่นใหม่ไม้ตภานุพงศ์นะครับโดนหลายคดีไม่ไปฟังคำพิพากษาดูเหมือนว่าน่าจะมีสัญญาชัดเจนแล้วผู้เคยโดนคดีความต่างๆถ้าเป็นฝั่งซึ่งใกล้ชิดรัฐบาลนั้นคงจะรอดพ้นจากบ่วงคดีความต่างๆนะครับแต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายซึ่งไม่ใช่พวกรัฐบาลคุณมีโอกาสจะโดนคดีอย่างเต็มเหนียวอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นชะตากรรมของคนรุ่นใหม่ที่ร้องประชาธิปไตยนั้นเป็นอย่างไรคงจะต้องติดตามกันต่อไปในยุคที่คนรุ่นก่อนที่เคยโดนคดีอย่างคุณจักรภพกลับมาไทยกราบแผ่นดินแล้วก็ประกาศถึงการรับใช้แผ่นดินนะครับสองคดีในลักษณะนี้ต่างยุคสมัยนะครับผลจะเป็นอย่างไรต้องดูกันต่อไปขณะเดียวกันในสภานะครับขณะที่มีความวุ่นวายเรื่องของการนับจำนวนสสนะครับในห้องประชุมสภาว่าครบองค์ประชุมหรือไม่เพื่อตรวจสอบว่ารัฐบาล สันหลังยาหรือเปล่านะครับในสภาวันนี้เองก็มีเรื่องวุ่นวายนะครับ ฝ่ายพรรคเพื่อไทยคุณวิสุทธิ์ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วออกมาวิพากษ์วิจารณ์การตรวจสอบว่าอย่าเสือกตรวจสอบฝายนะครับวันนี้ในสภามีบรรยากาศคล้ายๆกันเกิดขึ้นอีกถ้าสัปดาห์ที่แล้วนะครับพรรคเพื่อไทยโกรธแค้นเรื่องการตรวจสอบฝายโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาที่ฝายใช้งบประมาณพันกว่าล้านนะครับแต่รัฐบาลนะครับให้ขออนุมัติโครงการทำแบบทำงบชี้จุดใน12วันถูกมองว่าเป็นการ ช่องทางในการคอร์รัปชันหรือเปล่าสัปดาห์ที่แล้วไฮไลท์ของฝั่งรัฐบาลนะครับคือการด่าคนอื่นว่าอย่าเสือกมาตรวจสอบฝายนะครับทั้งที่การตรวจสอบเนี่ยเป็นเรื่องปกติและคนเขาไม่ได้ตรวจสอบทรัพย์สินของสสรัฐบาลนะครับคนที่เขาตรวจสอบก็ตรวจสอบทรัพย์สินของประชาชนว่ามันจะมีการใช้เงินพันกว่าล้านไปสร้างฝายซึ่งมีการล็อกเป้ากันไว้หรือเปล่าเพราะถ้าไม่ล็อกเป้า12วันจะรู้จุดสร้างฝายมันยากมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับรัฐบาลสัปดาห์ที่แล้วปกป้องการตรวจสอบฝายไม่ยอมให้มีการตรวจสอบฝายวันนี้ไม่ยอมให้มีการตรวจสอบเรื่องคุณทักษิณวุ่นวายกันทั้งสภาก่อนจะเข้าสู่เรื่องตรวจสอบคุณทักษิณนะครับย้ำนะครับตอนนี้มีท่านที่ดูอยู่ประมาณเกือบ 2,100 คนที่กดไลค์คลิปนี้แล้วแต่มีอีกประมาณ800 คน 900 คนยังไม่ได้กดไลค์ฝากด้วยนะครับหากท่านอยู่ในกลุ่ม800หรือ900คนที่ยังไม่ได้กดไลค์ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ ช่วยกันกดแชร์คลิปนี้กันนะครับในกลุ่มที่ดูแล้วยังไม่ได้กดไลค์แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับท่านที่ดูอยู่สามารถสนับสนุนผมได้ด้วยการสแกน QR code นะครับหรือธนาคารกสิกรไทย 0072977 068 นะครับรวมทั้ง YouTube ช่อง Super Chat นะครับส่งความสนับสนุนมาได้ตลอดเวลานะครับขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนมากๆนะครับสัปดาห์ที่แล้วไฮไลท์คือการด่าคนตรวจสอบฝายว่าอย่าเสือกนะครับฝายห้ามตรวจสอบนะครับวันนี้ไฮไลท์คือการห้ามตรวจสอบคุณทักษิณนะครับเพราะว่าวันนี้มีการยื่นญัตติของรังสิมันต์โรมและสสท่านอื่นๆที่ต้องการจะตรวจสอบเรื่องของคุณทักษิณนะครับเรื่องของมาตรฐานความยุติธรรมต่างๆนานาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่คุณทักษิณกลับมาไทยแล้วก็ ไม่ติดคุกนะครับแล้วอยู่ในช่วงของการเป็นนักโทษที่ยังพักโทษอยู่แต่คุณทักษิณนะครับเดินสายทั่วไปเชียงใหม่นะครับกินข้าวสังสรรค์ยิ่งใหญ่กับอดีตนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์และนายกปัจจุบันเศรษฐาทวีสินมีคุณธรรมนัสประกบหลังจากนั้นไปพรรคเพื่อไทยไม่เหลืออาการเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยนะครับที่อัยการเคยบอกว่าเห็นสภาพคุณทักษิณเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยสงสารท่านมากโฆษกพรรคเพื่อไทยบอกว่าเห็นคุณทักษิณแล้วเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยท่านต้องป่วย1ปีท่านอาการหนักมากเหลือเกินวันนี้เส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยที่อัยการบอกว่าเห็นแล้วท่านวิกฤตสงสารท่านหายไปแล้วนะครับอาการเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยที่คุณโฆษกเพื่อไทยบอกว่า1ปีจะหายต้องรักษาหายไปหมดแล้วเกิดอะไรขึ้นมันกลายเป็นคำถามว่ามีการหลอกว่าป่วยเพื่อช่วยคุณทักษิณหรือเปล่าปรากฏว่าวันนี้พอรังสิมันต์โรมถามนะครับทั้งสภาพรรคเพื่อไทยเดือดพรรคเพื่อไทยดิ้นนะครับแม้กระทั่งพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคประชาชาติเองพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับรัฐมนตรียุติธรรมก็บอกว่าคุณทักษิณไม่ได้แกล้งป่วยคุณทักษิณป่วยจริงมีแพทย์มีความเห็นให้คุณทักษิณนั้น ส่งตัวคุณทักษิณไปรักษาที่โรงพยาบาลนอกเรือนจำจริงนะครับ การที่คุณทักษิณไปอยู่ที่ชั้น 14 นั้น หมอไม่ได้เป็นคนจัดแต่โรงพยาบาลเป็นคนจัดนะครับแล้วก็การที่ส่งคุณทักษิณไปก็เป็นไปเพราะว่ากังวลนะครับว่ามันอาจจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับคุณทักษิณหรือเปล่านะครับการที่คนไทยไม่ยอมรับการคุมขังที่อื่นทำให้คนอื่นต้องถูกจำคุกทรมานเหมือนปลากระป๋องในเรือนจำนะครับไม่อยากให้สังคมคลางแคลงใจนะครับคุณทักษิณไม่ได้มีอภิสิทธิ์ต่างๆแต่อย่างใดการดูแลความปลอดภัยคุณทักษิณเนี่ยสำคัญเพราะ 24 สิงหาคม 2549 ก่อนจะยึดอำนาจก็เกิดเหตุคาร์บอมนะครับใกล้ๆกับบ้านคุณทักษิณนะครับคุณรังสิมันต์โรมก็ถามว่างั้นขอให้คุณทวีเปิดเผยภาพห้องพักรักษาชั้น 14 ได้หรือเปล่าเรื่องคาร์บอมปี 49 อ้างกันเยอะว่าคุณทักษิณจะไม่ปลอดภัยแล้วปีนี้ 67 นะครับคุณทักษิณ on tour ไปที่ต่างๆนะครับไม่เห็นมีเหตุการณ์คาร์บอมอะไรเกิดขึ้นนะครับก็มีการตอบโต้อย่างดุเดือดนะครับหลังจากนั้นนะครับ รังสิมันต์โรมก็พูดว่ามีนักโทษบางคนอดีตนายกได้รับสิทธิพิเศษการที่คนคนนี้ไม่ได้ป่วยนั้นเป็นหลักฐานนะครับว่า มันไม่ได้เป็นการช่วยเหลือนะครับ นักโทษคนอื่นนะครับทำให้การละเมิดสิทธิมนุษยชนลดลงเพราะคนคนนี้ไม่ได้ป่วยจริงดังนั้นจะอ้างว่าการที่บางคนได้รับสิทธิพิเศษ on tour กลับบ้านจะลดการละเมิดสิทธิมนุษยชนในเรือนจำนั้นไม่จริงนะครับหลังจากนั้นรังสิมันต์โรมก็มีการพยายามจะอภิปรายนะครับหลักฐานต่างๆเพื่อตั้งคำถามว่าคุณทักษิณป่วยจริงหรือไม่จริงนะครับมีการขอให้เปิดเอกสารสไลด์ต่างๆนานา ปรากฏว่าเมื่อคุณรังสิมันต์โรมนะครับขอให้มีการเปิดเผยเอกสารสไลด์ต่างๆนานาวันมูฮัมหมัดนอมทานประธานสภาซึ่งจริงๆไม่ควรจะได้เป็นเพราะว่ามาจากพรรคประชาชาตินะครับพรรคซึ่งมีสสประมาณ10แต่ได้เป็นเพราะตอนนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยโจมตีพรรคก้าวไกลว่าพรรคก้าวไกลชนะอันดับหนึ่งจะกินรวบนะครับโจมตีว่าก้าวไกลจะให้ปฏิพัฒน์สันติพาดาเป็นประธานคือการกินรวบจนก้าวไกลตัดความรำคาญตกลงยกตำแหน่งให้วันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นประธานสภาแต่ว่าวันนี้นะครับอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาซึ่งเป็นประธานสภาเพราะก้าวไกลตัดรำคาญที่พรรคเพื่อไทยเอะอะอ้างแต่คำว่ากินรวบกินรวบนั้นสกัดพรรคก้าวไกลอย่างดุเดือดนะครับซึ่งอาจารย์วันนอร์บอกว่าไม่ได้เป็นการตั้งใจสกัดแต่เป็นเพราะรังสิมันต์โรมนั้นต้องการฉายสไลด์ซึ่งอาจารย์วันนอร์บอกว่าไม่ให้ฉายนะครับแล้วก็มีการอ้างว่ายังไงก็ไม่ให้ฉายเพราะถ้าฉายก็จะมีการประท้วงก้าวไกลก็งงว่าเอ๊ะถ้ามันมีการประท้วงแล้วห้ามไม่ให้ฉายแปลว่าอีกหน่อยใครจะสกัดไม่ให้ใครพูดอะไรก็ประท้วงแกล้งประท้วงกันไปเรื่อยๆได้หรือเปล่านะอาจารย์วันนอร์ก็ไม่ตอบอะไรสภาวุ่นวายอยู่แค่เรื่องนี้นะครับตกลงฉายสไลด์ได้ไหมวันนอร์บอกว่าไม่ได้โรมบอกว่าทำไมไม่ได้อาจารย์วันนอร์เริ่มเสียงดังผมไม่อนุญาตผมไม่อนุญาตจะฉายทำไมผมไม่อนุญาตถ้าคุณไม่ฟังผมเดี๋ยวผมจะเอาคุณออกจาก ห้องประชุม นะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่อาจารย์วันนอร์พูดว่าถ้ารังสิมันต์โรมไม่ฟังนั้นจะเชิญคุณออกไปจากห้องประชุมแล้วก็เริ่มมีเสียงเข้มนะครับ บอกว่าถ้ารังสิมันต์โรมจะเอาสไลด์มาอภิปรายคุณทักษิณก็จะมีคนประท้วงอีกถามไปเลยอยากถามอะไรก็ถามไปเลยไม่ต้องมีสไลด์ถามทำไมทำไมไม่ถามเลยทำไมต้องมีสไลด์นะครับผมไม่อนุญาตและจะปิดกระทู้นี้แล้วนะครับเกิดความสับสนอลหม่านวุ่นวายต่างๆนานานะครับหลังจากนั้นก็ในสุดนะครับรังสิมันต์โรมก็ ยอมโอนอ่อนตามประธานสภานะครับอภิปรายทันทีโดยไม่มีการเปิดสไลด์นะครับเพื่อไม่ให้ต้องโต้แย้งกับประธานสภาต่อไปขณะที่ฝั่งก้าวไกลหลายคนก็ตั้งคำถามว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับอีกหน่อยใครจะอยากขัดขวางใครในสภาก็ง่ายๆแค่ประท้วงเพื่อกวนเพื่อปั่นป่วนได้หรือเปล่านะครับนี่ก็คือความวุ่นวายที่เกิดขึ้น ในสภาวันนี้ขณะเดียวกันนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่วันนี้ก้าวไกลเขาโวยวายก็คือรัฐมนตรีหนีการตอบกระทู้อีกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีแรงงานนะครับจากพรรคภูมิใจไทยก็ไม่มาตอบกระทู้นะครับหรือว่ารัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรนะครับน้องพลเอกประวิตรวันนี้ก็ไม่มาตอบกระทู้อีกแล้วมันวันนี้การเมืองในสภาของรัฐบาลเละตุ้มเป๊ะรัฐมนตรีหายหัวไม่มาตอบกระทู้เคยโดนประชาชนวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรทำเหมือนเดิมสมัยพลเอกประยุทธ์เป็นนายกนะครับโจมตีพลเอกประยุทธ์กันเหลือเกินว่าประยุทธ์ไม่ยอมตอบกระทู้วันนี้เพื่อไทยรัฐมนตรีไม่มาตอบกระทู้อีกแล้วรัฐมนตรีขาประจำหน้าเดิมๆหายหัวไม่ยอมมาคุณเศรษฐา นะครับเล่นละครบอกว่าฟังแล้วเหมือนเล่นละครนะครับบอกว่าให้รัฐมนตรีมาตอบกระทู้ให้หมดวันนี้รัฐมนตรีไม่มาตอบกระทู้เหมือนเดิมคุณเศรษฐาจะบอกอะไรกับรัฐมนตรีหรือเปล่านะครับผมไม่ได้กล่าวหาคุณเศรษฐาเล่นละครนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดแต่คำพูดคุณเศรษฐาที่บอกว่าให้รัฐมนตรีมาตอบกระทู้เนี่ยมันเหมือนเป็นการ acting หรือเปล่าเพราะไม่มีการกำหนดบทลงโทษบอกรัฐมนตรีแค่ว่ามาตอบกระทู้มาตอบกระทู้เมื่อไม่มีใครมาไม่มีการลงโทษไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะวันนี้เกมในสภาของรัฐบาลเละนะครับรัฐมนตรีขาประจำไม่มาตอบกระทู้1นะครับ2รัฐบาลเต้นเป็นเจ้าเข้าเมื่อ พรรคก้าวไกลขอถามว่ามันมีการปลอมอาการป่วยของคุณทักษิณไหมนี่คือเรื่องที่2และ3นะครับประธานสภาฝั่งรัฐบาลนั้น มีลักษณะที่สังคมมองแล้วไม่สบายใจเหมือนกับว่าประธานสภาเนี่ย ต้องการสกัดไม่ให้ก้าวไกลได้อภิปรายเรื่องต่างๆของคุณทักษิณโดยมีการใช้ หลักฐานแล้วหลายครั้งประธานสภามีอารมณ์ตวาดตะคอกนะครับขู่ว่าจะเอาตัวคุณออกจากห้องประชุม บรรยากาศไม่เป็นมิตร ในสภาเพราะฉะนั้นวันนี้สภาของรัฐบาลเละ1รัฐมนตรีไม่ตอบกระทู้2นะครับประธานสภา เหมือนสกัดไม่ให้ก้าวไกลอภิปรายและ3สสฝั่งรัฐบาลสันหลังยาวก้าวไกลแก้เกมด้วยการนับองค์ประชุมสภาเละจริงๆเละไปหมดนะครับเราเละแบบที่ประชาชนเขาเห็นเนี่ยเขาจะยิ่งไม่มีความนับถือไม่มีความศรัทธาในการทำงานในฝ่ายสภาผู้แทนราษฎรนะครับของพรรคการเมืองฝั่งรัฐบาลนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับสำหรับสภาของเรานะครับซึ่งเกิดการก่อกวนเกิดการปั่นป่วนนะครับโดยฝั่งรัฐบาลนั้นมีการกีดขวางการทำหน้าที่ของทุกคนในสภาวันนี้นะครับเพียงเพราะมีการอยากให้มีการเปิดเผยว่าตกลงคุณทักษิณป่วยจริงหรือไม่จริงเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่พูดทีไรรัฐบาลกรีดกราดวิดวายรับไม่ได้นะครับมีอารมณ์ระดมยอดขุนพลมาสกัดการตั้งคำถามว่าตกลงคุณทักษิณป่วยจริงหรือไม่จริงนะครับเป็นเรื่องประหลาด ในวันนี้ตอนนี้ท่านผู้ชมที่ยังไม่กดไลค์คลิปนี้ประมาณ600คนฝากท่านที่ไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ประมาณ600คนด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้แล้วท่านดูอยู่ก็อย่าลืมสนับสนุนมาทาง Super Chat กันนะครับคนละไม้คนละมือขอบคุณคุณจัสโกคุณลินตาคุณวิมลแดงด้วยนะครับที่สนับสนุนกันมาเดี๋ยวเราจะฟังเสียงความวุ่นวายในสภาวันนี้นะครับหลังจากที่อาจารย์วันนอร์นะครับไม่ยอมให้คุณรังสิมันต์ โรมได้มีการฉายสไลด์ประกอบการอภิปรายเรื่องคุณทักษิณ ป่วยนะครับมีประเด็นเรื่องหลอกกันว่าป่วยหรือเปล่านะครับอาจารย์วันนอร์ไม่ใช้อะไรเลยนะครับแล้วก็ขู่จะเอารังสิมันต์ โรมออกจากห้องประชุมนะครับส่วนสสรัฐบาลก็ประท้วงประธานสภาก็บอกว่าก้าวไกลอย่าอภิปรายเยอะเดี๋ยวเขาประท้วงก้าวไกลก็งงว่าอ้าวถ้าอย่างนี้ใครอยากขัดขวางการอภิปรายก็แกล้งประท้วงป่วนไปเรื่อยๆก็อภิปรายไม่ได้ตลอดเวลาอย่างนั้นหรือไม่นะครับเดี๋ยวฟังบรรยากาศดูบรรยากาศความเละของรัฐบาลกับการสกัดก้าวไกลของพรรครัฐบาลวันนี้กันดูครับ
ท่านอย่าคิดว่ามันเป็นการอภิปรายนะครับ เอาไว้ตอนที่อภิปรายวันที่3วันที่4อันนี้อนุญาตได้ครับ เพราะเป็นการอภิปรายอันนี้กระทู้ครับ ถามในข้อสงสัยและตอบผมอนุญาตได้แค่นี้ครับ
ท่านประธานครับ คือที่ผมจะเอาสไลด์ขึ้นเนี่ยเพื่อที่ผมจะให้ท่าน
ผมอนุญาตแล้วนะครับ ผมไม่อนุญาต ท่านถามได้เลยครับถามได้เลยครับ
ท่านประธานให้ผมชี้แจงนิดเดียวได้ไหมฮะท่านประธานแค่ฟังนิดเดียวผมใช้เวลาไม่เกิน10 วินาทีฮะ
เดี๋ยวจะมีประท้วงอีกทำให้ประธานควบคุมไม่ได้ ผมไม่อนุญาตครับท่านถามได้ครับถามได้เลยครับ เดี๋ยวจะมีผู้ประท้วงอีกหลายท่านไม่มีประโยชน์อะไรครับเพราะว่าท่านก็เป็น มีประสบการณ์แล้วในเรื่องนี้แล้วก็เข้าใจดีนะครับว่าเราต้องดำเนินการประชุม ให้เป็นไปด้วยดีครับอันนี้ก็ มัน <laughs> ดำเนินการประชุมมาโดยตลอดผมเข้าใจคุณรังสิมันต์ดีครับผมเข้าใจท่านก็เป็นนักประชาธิปไตยต้องการดำเนินการแต่ว่าข้อบังคับผมต้องดำเนินการตามนั้นผมไปทำผิดข้อบังคับไม่ได้เดี๋ยวปีประท้วงท่านถามได้เลยครับ สไลด์ผมไม่อนุญาตแล้วครับ เพราะจะเป็นการอธิบาย นะครับ เชิญครับเชิญครับ
ท่านประธานผมจะถามจากสไลด์คือจะให้ท่านรัฐมนตรีดูผมจะได้ถาม
ก็ถามเลยสิครับ
ทำไมท่านประธานมาปิดไมโครโฟนแบบนี้ล่ะ
ท่านประธานครับเป็นอำนาจของประธานครับ ท่านถามจากคำถามได้ถ้าคุณยังพูดต่อไม่หยุดผมจะให้คุณนั่งลงนะครับ ไม่งั้นคุณต้องเชิญออกไป ท่านเข้าใจผมนะครับ ประธานต้องดูแลการประชุมให้เป็นไปตามระเบียบนะครับ ท่านจะมาตวาดกับผมได้ไง ก็ ผมได้วินิจฉัยแล้วว่าถ้าเอาขึ้นมาก็ประท้วงอีกท่านถามได้เลยครับทำไมคุณถามไม่ได้ ทำไมคุณถามไม่ได้ ไม่งั้นผมไม่อนุญาตผมจะปิดกระทู้นี้แล้ว
ท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ
ผมยืนรอประท้วงนานแล้วนี่ข้อที่หนึ่ง
เดี๋ยวทางนี้ประท้วงก่อนครับเชิญนั่งลงก่อนนะครับประท้วงทีหลังเอาเชิญครับท่านว่าให้จบครับ
ครับ และเราดำเนินการด้วยดีมาตลอดเราฟังกันและกันใช้สภาผู้แทนราษฎรเป็นพื้นที่ในการตั้งคำถามและตอบคำถามและท่านประธานต้องควบคุมการประชุมโดยข้อบังคับท่านจะใช้ดุลยพินิจบอกว่าสไลด์นี้เปิดมาเดี๋ยวจะถูกประท้วงทั้งที่มีการอนุญาตเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมว่าไม่น่าจะถูกต้องและที่สำคัญแค่เปิดสไลด์และถามคำถามจะดำเนินการไปโดยจบเรียบร้อยโดยท่านประธานเองน่าจะเป็นผลที่ดีทั้งต่อสังคมและต่อท่านประธานและต่อสภาของเราเพียงแต่ท่านประธานวินิจฉัยว่าให้ดำเนินการต่อได้ด้วยการถามและให้ผู้ที่ประท้วงอย่างน้อยก็อดทนฟังคำถามเพื่อท่านทวีก็ตอบได้ดีมากนะครับท่านรัฐมนตรีผมเชื่อว่าท่านรัฐมนตรีตอบได้ครับอย่างน้อยให้ท่านได้เห็นว่าต้องตอบอะไรตามสไลด์ เราต่างได้ประโยชน์และสังคมได้ประโยชน์ขอความกรุณาท่านประธานด้วยนะครับตามข้อ9จริงๆให้ทบทวนอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับผมพยายามที่จะทำหน้าที่เป็นกลางแต่ขณะเดียวกันผมก็ต้อง ดำเนินการประชุมให้เป็นตามบังคับข้อบังคับด้วยผมได้วินิจฉัยแล้ว
เนี่ยนะครับบรรยากาศสภาในวันนี้ก็เต็มไปด้วยความวุ่นวายนะครับมีการสกัดไม่ให้ก้าวไกลได้ใช้สไลด์ประกอบการถามนะครับถึงขั้นที่มีการขู่ว่าถ้ายังไม่จบนะครับก็จะมีการเอาตัวออกไปจากห้องประชุมสภานะครับตอนนี้บรรยากาศในสภาวุ่นวายมากขึ้นนะครับฝ่ายค้านนับองค์ประชุมเพราะกรรมาธิการไม่ยอมถอนรายงานคาสิโนถูกกฎหมายนะครับเรากำลังจะเป็นประเทศที่รัฐบาลนะครับผลักดันให้มีการเปิดสถานบ่อนการพนันถูกกฎหมาย Entertainment Complex นะครับถูกกฎหมายนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะครับกฎหมายลักษณะนี้จะปรากฏเข้ามาในสภาทุกครั้งนะครับในยุคที่คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็เคยมีแนวคิดในการผลักดัน Entertainment Complex นะครับการทำบ่อนการพนันและสถานบริการยามราตรีเป็นคอมเพล็กซ์ขนาดใหญ่ นะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นในยุคพลเอกประยุทธ์สังคมวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับว่าการเปิดบ่อนถูกกฎหมายในประเทศไทยไม่เหมาะสมในยุคพลเอกประยุทธ์ถูกวิจารณ์จนถอยไปวันนี้รัฐบาลนะครับมีการทำรายงานทำบ่อนถูกกฎหมายเสนอกลับเข้ามาสภาอีกครั้งหนึ่งก้าวไกลชุติพงศ์พิภพภิญโญบอกให้กรรมาธิการถอนรายงานไปทบทวนก่อนมีหลายเรื่องที่คนไม่เห็นด้วยควรจะทบทวนถ้าไม่ถอนจะขอนับองค์ประชุมนะครับทันใดนั้นพลังประชารัฐและภูมิใจไทยก็ลุกขึ้นมากรีดร้องขัดขวางการนับองค์ประชุมนะครับพลังประชารัฐบอกว่าที่ผ่านมาพรรคฝ่ายค้านเสนออะไรเราก็เห็นชอบถ้าเล่นเกมแบบนี้ถ้าเป็นรายงานของฝ่ายค้านขอใช้สิทธิ์ไม่เห็นด้วยทั้งหมดจุลพันธ์อมรวิวัฒน์พรรคเพื่อไทยในฐานะประธานกรรมาธิการการทำคาสิโนถูกกฎหมายบอกว่าพิจารณารายงานฉบับนี้ครบแล้วไม่อยากให้มีการนับองค์ประชุมเป็นเรื่องประหลาดนะครับที่เมื่อก้าวไกลต้องการนับองค์ประชุมรัฐบาลกีดร้องไม่ให้นับองค์ประชุมราวกับมีความกังวลว่าจะถูกจับได้ว่ารัฐบาลนั้นไม่อยู่ในห้องประชุมนะครับแล้วก็อ้างต่อไปต่างๆนานาว่าถ้าก้าวไกลนับองค์ประชุมต่อไปนี้รัฐบาลจะไม่ยอมรับรายงานของก้าวไกลเอ๊ะรัฐบาลนี้เขาเป็นอะไรกันเขาทำงานกันอย่างนี้ครับตัวเองไม่อยู่ในองค์ประชุมคนอื่นนับองค์ประชุมบอกว่าถ้าพวกมึงนับองค์ประชุมกูจะไม่ผ่านรายงานมึงนี่รัฐบาลนะครับผมนึกว่าเด็กเล่นกินขนมแย่งอมยิ้มแย่งของกินกับคนอื่นกันนะครับตัวเองไม่อยู่ในห้องประชุมคนไม่พอถูกนับองค์ประชุมมาถูกแล้วแต่พอตัวเองคนอยู่ไม่พอนะครับก็มาบอกว่าอย่ามานับองค์ประชุมถ้าอีกหน่อยคุณนับองค์ประชุมคุณเสนอรายงานอะไรผมจะไม่ผ่านรายงานของพวกคุณรัฐบาลทำงานกันอย่างนี้ครับทำงานกันอย่างนี้ครับสันหลังยาวกันอย่างนี้ครับนะครับนี่คือท่าทีของรัฐบาลวันนี้นะครับก็ ในที่สุดนะครับก็ชุติพงศ์ก็เสนอให้นับองค์ประชุมขณะที่พลังประชารัฐเสนอให้นับด้วยการขานชื่อวิธีที่แตกต่างกันก็คือก้าวไกลเสนอนับองค์ประชุมเสียบบัตรทันทีแต่รัฐบาลให้นับขานชื่อเพื่อมันต้องรอนะครับเพราะฉะนั้นสสรัฐบาลหลายคนเพ่นกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำให้ตอนนี้รัฐบาลก็เร่งโทรตามสสว่าเฮ้ยพวกมึงอย่ากลับบ้านมึงมานับองค์ประชุมกันก่อนอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับโดนนับองค์ประชุมนะครับตอนนี้รัฐบาลแห่กันโทรนะครับกันยกใหญ่ขอให้สสฝ่ายรัฐบาลกลับมานับองค์ประชุมเพราะฝั่งพลังประชารัฐแก้เกมนะครับด้วยการให้นับองค์ประชุมแบบขานชื่อนะครับนี่ก็คือความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับในปัจจุบันนะครับสำหรับการเมืองไทยนะครับรัฐบาลต้องการจะเสนอรายงานการทำบ่อนการทำการพนันอย่างถูกกฎหมายนะครับก้าวไกลบอกว่ามีประชาชนกังวลขอให้ถอนรายงานนี้ไปก่อนทบทวนอีกนิดนึงก่อนนะครับรัฐบาลบอกไม่ยอมจะทบทวนทำไมพวกผมเห็นว่าดีแล้วก้าวไกลบอกว่างั้นนับองค์ประชุมรัฐบาลก็ด่าก้าวไกลว่าถ้าก้าวไกลขอนับองค์ประชุมอีกหน่อยก้าวไกลเสนอรายงานอะไรรัฐบาลจะคว่ำให้หมดนะครับหลังจากนั้นที่สุดสภาขอให้นับองค์ประชุมผ่านนะครับก้าวไกลบอกว่าให้นับเลยเสียบบัตรเลยนะครับรัฐบาลบอกว่าไม่ให้เสียบบัตรเลยต้องใช้วิธีขานชื่อเพื่อสร้างความล่าช้านะครับแล้วก็ให้สสรัฐบาลนั้นทยอยกลับมานับองค์ประชุมกันอย่าให้เกิดเหตุการณ์ที่สภาล่มนะครับคุณเดียกัตติยาสวัสดิผลเพื่อไทยก็รีบโพสต์นะครับว่าเดียเป็นตัวแทนเพื่อไทยมาอยู่ที่ Canberra Fellowship Program ค่ะวันที่ก้าวไกลนับองค์ประชุมนะคะอันนี้เกิดความกังวลว่าอยู่หรือไม่อยู่ต่างๆนานานะครับนี่คือความวุ่นวายในสภาวันนี้นะครับของประเทศไทยเรานะครับซึ่งวุ่นวายไปหมดนะครับรัฐบาลไม่อยู่ในห้องประชุมถูกนับองค์ประชุมก็โกรธนะครับหลังจากนั้นรัฐมนตรีหนีการตอบกระทู้นะครับหลังจากนั้น ประธานสภานะครับสกัดไม่ให้รังสิมันต์โรมฉายสไลด์ประกอบการตั้งคำถามกับเรื่องคุณทักษิณป่วยจริงหรือไม่จริงนะครับนี่คือความเละเทะความสับสนในประเทศไทยวันนี้นะครับซึ่งไม่ควรจะเกิดนะครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องปกติที่เมื่อมีรัฐบาลและสภาซึ่งรัฐบาลคุมอยู่และไม่ทำงานอย่างเต็มที่ความสับสนทางการเมืองต่างๆก็จะตามมานะครับอันนี้คือเรื่องทั้งหมดในประเทศไทยของเราวันนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านที่ดูอยู่ตอนนี้กดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้กันนะครับแล้วก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับช่วยกันสนับสนุนนะครับด้วยการสแกน QR Code นะครับหรือว่าธนาคารกสิกรไทย 0072 977068 นะครับหรือ สนับสนุนด้วยการส่งความสนับสนุนมาทาง YouTube ช่อง Super Chat นะครับตอนนี้นะครับสนับสนุนได้ตลอดเวลาตามอัธยาศัยแต่ดีที่สุดนะครับอยากจะชวนทุกคน เป็นสมาชิกรายเดือนนะครับเดือนละ35 บาทก็ได้65 บาทก็ได้80 บาทก็ได้100 บาทก็ได้150 บาทก็ได้หรือ250 บาทก็ได้นะครับ ก็เข้ามาที่หน้าแรกของ YouTube SiroteTalk นะครับกดตรงคำว่า Membership แล้วส่งความสนับสนุนด้วยการสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนได้ทันทีนะครับวันนี้สภาวุ่นวายนะครับแต่เป็นความวุ่นวายที่เป็นเรื่องปกติของการเมืองในสภานะครับซึ่งความวุ่นวายการตรวจสอบทำได้ฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาลด้วยการนับองค์ประชุมทำได้แต่สิ่งที่ไม่ปกติก็คือการที่รัฐบาลนั้นขัดขวางการตรวจสอบรัฐมนตรีหนีตอบกระทู้นะครับรวมทั้งประธานสภานะครับมีบรรยากาศของการขู่เอาสสออกจากห้องประชุมถ้าไม่ยอมฟังคำสั่งของประธานสภาเรื่องห้ามฉายสไลด์ที่สสจะใช้ในการตั้งคำถามเรื่องคุณทักษิณป่วยจริงหรือป่วยไม่จริงนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับการตรวจสอบเป็นเรื่องปกติความขัดแย้งในสภาเป็นเรื่องปกติแต่วันนี้ความไม่ปกติคือรัฐบาลไม่ยอมอยู่ในห้องประชุมนะครับมีพฤติกรรมสันหลังยาวนะครับถูกนับองค์ประชุมก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมขอใช้วิธีขานชื่อเพื่อสร้างภาพเตะถ่วงถ่วงเวลาว่ารัฐบาลอยู่ในห้องประชุมเยอะแล้วมากันครบทุกคนนะครับความวุ่นวายแบบนี้ไม่ใช่ปัญหาของสภาแต่เป็นปัญหาของการมีสสรัฐบาลที่ไม่เคารพในการทำงานของสภาและไม่ยอมให้สภาตรวจสอบรัฐบาลได้อย่างตรงไปตรงมานะครับความผิดหวังแบบนี้น่าเสียดายนะครับ ท่านผู้ชมในช่องแชทก็บอกว่าเสียดายโอกาสที่ได้นั่งในสภาจริงๆนะครับแต่ละท่านก็คอมเมนต์ต่างๆนานากันนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้กดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้กันนะครับคุณจัสโกวิมลแดงลินลดาน้องกุ๊กกิ๊กนกนะคะลายันครอบครัวเอมมี่เต็งกสึอินดี้นุชนิโคลาลีคุณตะวันซักกรีและท่านอื่นๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวจะ จบรายการเร็วนิดหน่อยขอบคุณคุณนิติพลนะครับแจกกิฟต์ให้กับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณคุณนิติพลมากๆนะครับสำหรับการแจกกิฟต์ให้กับเพื่อนๆคุณไทยศักดิ์ศรีนะครับเป็นสมาชิกด้อมหมูปิ้งล่าสุดด้วยขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกท่านที่ดูอยู่นะครับก็ส่งความสนุกย้อนหลังได้นะครับด้วยการ ส่ง Super Chat เข้ามานะครับรวมทั้ง Super Thanks ย้อนหลังหลังจากรายการจบด้วยนะครับ